ฮัลโหล สวัสดีครับพวกในเกมไดวิสกี้ครับ รายการ Random Cast and Review นะครับ วันนี้พบกับเกม GTA ห้า อัปเดตใหม่นะครับ New New Update Executive and the Other Criminal นะครับ วันนี้ก็อยู่กับอพาร์ตเมนต์หรือเพนท์เฮาส์ที่ตกแต่งเฟอร์นิเจอร์ใหม่นะครับ ราคาอยู่ที่หนึ่งล้านหนึ่งนะครับ ดูในมือถือได้เลย อันนี้เป็นหนึ่งในส่วนหนึ่งของการอัปเดตนะครับ เดี๋ยวจะมีอีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นการตกแต่งภายใน เราก็เราจะสามารถเลือกแต่งได้เลย แต่ผมไม่แน่ใจนะ ถ้าเราอยากเปลี่ยนสไตล์เราก็เปลี่ยนได้ เปลี่ยนก็เปลี่ยนในห้องนี่แหละครับ ก็นี่คือนี่ตรงนี้กดซื้อปั๊บ มันให้เลือกได้ก็เลือกไปเลย ส่วนอุปกรณ์มาใหม่นะครับ ก็มียานพาหนะเป็นพวกเครื่องบินสองลำ ซูเปอร์วอลลิเตอร์มีสองลำนะครับ คาร์บอนนี่ผมแนะนำเร็ว ยืดดีเร็วด้วย แล้วก็ยานพาหนะประมาณกี่คันวะเก้าคัน เอาเข้ามาใหม่สามอีกหกคันเป็นอัปเกรดครับ อัปเกรด armor ทำได้ โอเค เดี๋ยวเรามาชมกันว่ามีอะไรอัปเดตอีกไหม yeah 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 แล้วก็ไออพาร์ตเมนต์สติลอพาร์ตเมนต์ที่อยู่ที่ไอไววูดฮิลนะครับ ก็มันจะไม่มีแบบห้องเชื่อมนะครับ เราต้องเดินไปเปิดรถไปเอารถเอง เดี๋ยวจะพามาดูนี่คือหน้าตารถใหม่นะครับสามคันนี้ อันนี้ผมเรียกว่าไอ้แบทแมนแบทโมบิลคล้ายๆกัน ไม่คล้ายหรอกมันไม่ใช่เลย โอเคแมมบ้าเราจะเอา เออไม่ใช่คันนี้คันนี้นี่แมมบ้า เดี๋ยวจะไป preview ร้านขายปืนกันว่ามีอะไรอัปเดตไหมส่วนไอ้สีเหลืองๆนี่คือระบบ วี ไอ พี นะครับ ตอนนี้พี่ผมก็กำลังไปร้านลา เดี๋ยวเราไปดูกันเลย เสื้อผ้าก็มีอัปเดตนะครับ จะเป็นพวกชุดนอนชุดคนจีน จีนเตี้ย แล้วอุปกรณ์ที่อัปเดตมาคือไอ้ Heavy Revolver นะครับ หรือลูกโม่ลูกโม่หนักครับ แล้วก็ Switchblade มีดพับบริซองภาษาบ้านเราก็มีดพับนะครับเร็วได้ใจจริงเลยแมมบ้า สปอร์ตคลาสสิก ผมว่าคันนี้จะจ้าบสำหรับผมนะ อ่า โอเค ชุดนอนนะครับ จะอยู่ในหมวด long wear นี่ แหมคนจีนจีนเตี้ยทำไม อาติอากงมาเองครับ T-shirt มีอะไรอัปเดตไหม Special Top Night After Dark Psycho คืออันนี้ผมได้มา ตัว โอเค ไปดูปืนใหม่กับอุปกรณ์ใหม่นะครับ R นี่ครับ Heavy Revolver ส่วนลายพวกนี้เราต้องเป็น วี ไอ พี หรือเป็นบริการนะ มันจะปลดอัตโนมัติให้ เรามาซื้อ มีดกันด้วย วี ไอ พี กับบริการ โอเค ส่วนเรื่องชุดเกราะนะครับ มันต้องเป็นบริการครับ แล้วให้ วี ไอ พี เขาเซ็ต เดี๋ยวเรามาดูไปดูจุดต่อไปเรือยอชต์ คู่แป๊บ กดเงินกัน ไม่ต้องคิดว่าจะทำอะไร หาคนเกาะรถไปด้วย
Your car's got more style than a prize Holstein at a harvest fairground.
อืม เอาคนเกาะรถขึ้นมา
I ain't doing nothing here. People might see.
อืม โอเค เราจะไปดูเรือก่อนนะครับ อ่า
Can we go somewhere a bit more, uh, private?
โอ้โหดิบ ดิบมันมาก ถังน้ำไปแล้ว โอเค
Sheesh, I ain't got all day. Oh no! Go fuck yourself!
อืม มาทดสอบมีดกันครับ นี่มีดพับ <laughs> อึ๊บเรียบร้อยหนึ่งศพ นี่สักกระทืบซ้ำ โอเค เดี๋ยวไปดูเรือยอชต์กันครับแน่ครับมีเก็บ เราถ้าเราซื้อเรือยอชต์แล้วนะครับมันจะมีเบอร์เบอร์ปริศนาหนึ่งเข้ามาครับชื่อกัปตันนี่ เอาไฮโคซี บิซี่ใช่ไหม โอเคติดต่อได้แล้ว
Brendan here, captain of the ship. Sending the tender as we speak.
โอเคเราจะไปเอาเรือแล้วเราก็จะไปที่เรือยอชต์ผมนะครับ ส่วนหน้ากากไม่อัปเดตนะครับส่วนทรงผม ทรงผมเสื้อรถที่อัปเดตมายานพาหนะ อพาร์ตเมนต์เรือยอชต์ เป็นแผนที่แบบว่าทำหุ่นเนื้อมากเลย มีปืนมีมีดพับที่อัปเดตเข้ามาใหม่ ไม่รู้แผนต่อไป สิ้นเดือนธันวาจะมีอะไรเข้ามาใหม่ไหม ต้องรอดูกันต่อไป ส่วนลายสักไม่มีนะครับไม่มีการอัปเดต รถก็มีเก้าคัน แต่งติดเกาะได้หก อ่าผมลืมไปลิโมนะครับลิโมติดปืนกลเราจะดูได้ที่ War Chest นะครับก็ War Chest ดูใน อ่า รีวิวให้ดูเลยดีกว่า กดพูดเล่นวันนี้ครับ War Stock Chest and Carry นี่มีตรงนี้ล้านล้านหกเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ลดราคา อ๋อ Insurgent ลดราคานะหกแสนเจ็ดครับตอนนี้ผู้เล่นรีบรีบถอยกันเลย ผมมีแล้วผมเลยไม่ถอยเย่ เราจะมาดูกันครับว่าเก้าล้านที่เราสูญเสียไปกับเรือยอชต์หนึ่งลำจะได้อะไรตอบแทนไหม อ่ะผม spoil เล็กน้อยนะครับไอ้กับห้องกัปตันเราสามารถเลือกจุดได้นะครับสามารถไปตรงไหนก็ได้ในแผนที่แล้วกัปตันก็จะพาไป แต่เราต้องเสีย สองหมื่นห้าพัน นะในการเคลื่อนที่หนึ่งครั้งเป็นอะไรที่แบบว่าบัดซบมาก เออเฮีย เดี๋ยวจะ เดี๋ยวจะดูนะครับว่าระบบของ วี ไอ พี ลูกน้องอะไรพวกนี้จะเป็นยังไง แล้วก็ระบบป้องกันของเรือยอชต์ สามารถเซตได้จะไปโจมตีใคร โอ้ยเรืออยู่ไหน สูตรว่ายน้ำ เดี๋ยวคงไม่มีใครเรียกผมว่าโจเซฟนะ แม่งแต่งตัวคล้ายโจเซฟตรงไหนวะ ไป กาซากิ นี่นะครับเรือยอชต์ผม เก้าล้านที่สูญหายไป เครื่องโคม่าทองอย่างดี มันจะมีสามแบบนะครับ ก็แล้วแต่คนเลยครับ ผมเป็น ชื่อแจ็คดอล ยู เอส เอ ถ้ามีไทยแลนด์ผมก็เขียนว่าไทยแลนด์นั่นแหละ เป็นอะไรที่ เฟี้ยวฟ้าว โอเค เรามา อ่าพี่ผมก็ตายแล้ว อ่าเย่ มาดูภายในของเรือยอชต์นะครับ โอ้เย่ เย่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 สามารถเรียกไอ้พวกแดนเซอร์เขาขึ้นอพาร์ตขึ้นเรือได้นะครับ อพาร์ตเมนต์แหละ อันนี้ห้องนอนห้องอาบน้ำ รู้สึกจะแถมปืนมาให้ด้วยนะ มันจะมีปืนมาให้เห็นไหมครับเห็นไหม ไม่ต้องไปเก็บกระสุนไม่ต้องเก็บอะไรเลย ห้องนี้หนึ่งห้องนอน เนี่ยเนี่ยสำรวจกันเลย ปืนก็เกิด ห้องนี้ก็ปืนเกิด อือหือ สสองห้องนอนหนึ่งห้องทำงานเฟี้ยวมาก โอเค เราไปดูชั้นสองกัน นี่ครับชั้นสอง จะมีบาร์เทนเดอร์นะครับ อยู่ห้องนี้ yeah นี่ใครไปเปิดดูอะไรปะ โอเคมาต่อกัน เรือยอชต์ การเคลื่อนที่ พอการเคลื่อนที่เสร็จนะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่ม เดี๋ยวเราจะเรียกให้พวกรุ่นพี่ผมมา โจมตีดูนะครับ แล้วระบบ วี ไอ พี ระบบ วี ไอ พี นะครับ สำหรับคนที่เป็นบอดี้การ์ดนะครับ ถ้าเกิดคุณฆ่า วี ไอ พี อีกฝ่ายได้ กับบอดี้การ์ดอีกฝั่งหนึ่งเขาจะเขาจะสูญเสีย ตังค์ เอาง่ายคือหักค่าค่าแรงครับ เพราะเนื่องจาก ไม่ดูแลไอ้ วี ไอ พี ครับ ไม่ดูแลหัวหน้าเรา คุณจะโดนหักเงินนะครับ เงินเป็นค่าหลวง โอ้ย แล้วผมจะโดดลงมาทำไมเนี่ย ตรงนั้นปอมแปม บอกเลยอัปเดต patch นี้ ทำร้ายจิตใจผู้เล่นมาก โอเคนะครับเขาจะแถมฮอมาให้หนึ่งลำ เป็น Super Freighter เหมือนกันแต่ผมเป็นคาร์บอน เห็นไหมครับเขาจะเริ่มเริ่มเป็นแบ่งพรรคแบ่งพวกเป็นอย่างนั้นแหละครับ วี ไอ พี สูงสุดในเซิร์ฟเวอร์ วี ไอ พี หนึ่งได้สามคนนะ ถ้าผมจำไม่ผิด สามคน กลุ่มหนึ่งสี่กลุ่มอ๋อเยอะแยะ โอเคครับ นี่มาดูระบบการเดินเรือนะครับ นี่คือแผนที่ ของ ภาคนี้นะครับ เราจะไปได้ทุกที่เลย นี่กัปตันเขาจะบอกว่าเราไปไหนได้บ้างนี่
Steady.
ไปได้หมดครับ ไปได้หมดทั่วราชอาณาจักรครับ โอเคครับ
Need anything, I'll be here.
เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราจะตัดไปนะครับ เดี๋ยวจะเรียกให้รุ่น พี่เขามาลอง
Might be the size of a bus,
โดนกับดักดูนะครับ
but she handles like
เดี๋ยวเจอกัน yeah โอเคนะครับ เรามาต่อกันเลยครับ ตอนนี้ผมได้ทำการเรียกพี่ชายผมมาแล้ว เราจะมาดูฉากการ กระหน่ำบนเรือผมนะครับ <laughs> ตูมตามแน่นอนเนาะ ใช่ไหมโจเซฟ ไม่รู้สิ โจเซฟ เอออะไร อ๋อ มาแล้ว อีอี มาแล้วเมื่อวาน เอาแล้วครับนั่นแหละครับระบบระบบ ระบบป้องกันนะครับสุดยอด เรียบร้อย <laughs> โอเคนะครับนี่คือระบบการป้องกันของเรือยอชต์นะครับเข้มข้นมากโอเคครับ โอเคนะครับตอนนี้ผมก็ทำการเชิญรุ่นพี่ที่โดนบึ้มเมื่อกี้นะครับมาแล้วก็คือระบบของเรือยอชต์นะครับจะการพวก aircraft ครับอันนี้คราวนี้เรามาคุยกันเรื่อง วี ไอ พี นะครับ ตอนนี้คนที่เป็น วี ไอ พี นะครับคนนี้ครับกิอะไรเนี่ยพี่โยผมเนี่ยคนเนี้ยคนหัวขาวเนี่ยกำลังชู้ชู้อยู่โอเคพี่โยขอดูการเปลี่ยนไอ้พวกชุดออฟฟิศของ
อ่ะ
ของบริการหน่อยพี่เปลี่ยนเลยพี่ จัดเลย
ใจเย็นๆใจเย็นๆ
มาดูกันครับ
ก็จะมีถึงถึง
<laughs> ชุดไม่เข้าอ่ะโปโลมาก
ถึงถึง
โอ้โหคาร์บอย
อันนี้เป็นอะไรอ่ะเป็นแบบ
โล lowrider lowrider อันอันนี้เป็นมาเฟียปะเนี่ย
แบบ
เออส่วน
อันนี้เป็นพ่อค้าปืน
อันนี้พ่อค้าปืนกัน gunsmith นะครับแล้วก็
อันนี้พวกหน่วยสำรวจ
หน่วยสำรวจเอ้ยหน่วยสำรวจหรือ Black Ops พี่ อันนี้มัน
มันบอก oversea in investor ไม่รู้ว่า
โอเวอร์ซีน่าจะเป็นหน่วยสำรวจอะ
อ่า
โอเค
แล้วก็เป็นแก๊ง
ก็ผมเกริ่นไป ไอ้ part ไอ้วิดีโอในวิดีโอนี้นะครับก็ วี ไอ พี ถ้า วี ไอ พี ถูกสังหารแล้วบอดี้การ์ดจะลดตังค์ถูกต้องใช่ไหม บอดี้การ์ด
Yes.
ถูกต้อง แล้วถ้าเกิด วี ไอ พี มีภารกิจมา วี ไอ พี ทำแล้วบอดี้การ์ดจะได้เงินส่วนร่วมไหมคำตอบคือมีครับแต่จะได้น้อย จากผลงานนะแล้วแต่ผลงานถ้าผลงานใหญ่ก็ได้เงินเยอะ ถ้าผลงานน้อยก็ตามนั้นครับก็สิก็เปอร์เซ็นต์ก็จะได้น้อยด้วย ตอนถ้าผู้เล่นถามมานะครับใน free mode season หรือที่มี วี ไอ พี อยู่ในเซิร์ฟเวอร์นะครับถ้าอย่างเช่น มีผมเป็น วี ไอ พี และพี่โยก็เป็น วี ไอ พี นะ อันนี้ยกตัวอย่างนะ ผมทำภารกิจหนึ่งคือไปรับยารับถุงยากัญชา ผมรับอันที่ใกล้อันที่สามปั๊บแล้วกลุ่มพี่โยเขามาโจมตีเงินที่ผมรวบรวมมาก็จะตกเป็นของพี่โยนะครับจะไม่ตกมาเป็นของผมจะเป็นของพี่โยเลย อันนี้เกิดอันนี้พูดเรื่อง วี ไอ พี แล้วนะ ส่วน วี ไอ พี มีมีความสามารถอะไรอีกพี่โยบอกหน่อย
ก็จะมีเรียก พวกฮอเรียกพวกเรือพวกอาวุธแล้วก็เพิ่ม stat ให้กับลูกน้องได้
เอาง่ายๆคือ กูคือ Big Boss นอถูกต้องโอเคครับส่วนนี้ก็เป็นเรือย้อนนะครับสามารถเอาผู้เล่นหรือเพื่อนเรามาละลายอยู่ในเรือเราได้ ก็ดูในคลิปนะครับคือถ้าเกิดเราไม่อนุญาตให้ aircraft เข้ามานะครับก็จะเป็นแบบแบบในในวิดีโอแหละครับคือตายห่าครับก็ ส่วนคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเป็นเท่านี้ครับเพราะผมนายเกมนายวิสกี้และการแล้วดอทแคสต์รีวิวนะครับแล้วก็อย่าลืมสนับสนุนเกมแท้รูปแบบ Digital Keystore นะครับ KEYTURE ร้านเจเมเจ้าเก่าขาประจำนะครับ ส่วนใครที่ กำลังตามหา Key เอ็น วี ถูกๆนะครับ ติดต่อที่ใน Steam Steam Market Shop Key นะครับ คนที่ชื่ออ่า Wind Raider นะครับ ติดต่อเขาเลยเขามี Key Nvidia พวก Assassin's Creed Syndicate อ่า Rainbow Six Siege Tom Clancy นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากก็ขอจบคลิปนี้ครับ ส่วนก็ลากันไปก่อนครับสำหรับค่ำคืนนี้กับผมแล้วก็รุ่นพี่ทั้งหลายแหล่ครับ ตอนนี้พี่เขาเมาไปแล้ว ก็ขอจบคลิปนี้ครับ See you again next time.